Defend the targets. Go, go, go!
อยู่เกิดอยู่เกิด เกิดหมดเลย
Fire in the hole!
เคที่บอยอะ
Bomb spotted.
อายามาทางมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาทางนู้นแหละมาทางนู้นแหละ เจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่ อะไรของกูวะเนี่ย
Mission success. Defend the targets. Okay, move out.
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
Flash bomb! Smoking grenade! Fire in the hole! Flash bomb! Grenade!
Bomb has been planted at A site.
โอ้โห หางอีก
Smoking grenade! Double kill!
Mission success. Defend the targets.
อืม
Go, go, go!
เป็นอีหยังมึงมาได้นี่เฮ้ย
Fire in the hole!
เชื่อม สอง
Grenade! Fire in the hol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 e!
Bomb on the ground here.
Grenade! Flash bomb!
ระเบิดตกเอยาว
แต่เกิดครับแต่เกิดเราอะ ไอ้ยาโอ้โห ผมว่ามันกะมันจะอ้อมไหมเนี่ยเดี๋ยวไม่อ้อมไป
Mission success. Defend the targets. Okay, move out.
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Grenade! Double kill!
โอ้โหบีสองตัวบีสองตัวท้ายครับ
Grenade! Grenade!
Bomb has been planted. Bomb set B. Mission success. Destroy the targets. Go, go, go!
Grenade!
Bomb has been planted.
เกิดมัน
Flash bomb!
หลังมาหลัง
อ๋อหลังหลุดเลยเนี่ย
Mission failed. Destroy the targets.
เฮ้ย
Let's do this.
อย่างว่า
Fire in the hole!
Fire in the hole! Smoking grenade!
Bomb has been planted.
Grenade! Grenade! Fire in the hole! Fire in the hole! Grenade! Flashbang!
Mission success.
แต่ไม่ได้ทั้งคลิปนะมันมีอยู่บางช่วงอะพี่ อืม ใจเย็นพี่ไม่ต้องรีบ อืม
Defend the targets. Okay, move out.
คนอีกแล้วเหรออะไรวะเนี่ย กันยังไงพ้นวะเนี่ยพี่ แม่งมามันมากันเป็นกลุ่มอะ มาแล้วด้วยกลาง อยู่บนเชื่อมพี่เชื่อมเข้า
Bomb spotted.
มันขึ้นเชื่อมมากี่ตัว สองตัวไม่อยู่พี่น่าจะเข้าบีแล้ว อยู่ไหนอ่ะ เออตาย
Mission success. Defend the target. The target. Let's do this.
ยาวเลยก็เหรอ
ผมเพิ่งเกิดเมื่อกี้
โอ้ยแม่งเอ้ยแฟดไอสัตว์เอ้ยโดนแฟดอ้าวโห โดนแฟด
บีเข้าแล้ว
โอ้ผมเพิ่งจะเกิดยังไม่หายกระตุกเลยอ่ะ
ไอ้ยาวไอ้ยาวไป บีเข้าแล้วนะ ข้างหลังตามมา หลังตามมาเคที่
อย่าเอาถือมีดอยู่นี่หว่า
Bomb has been
โอ้โห
Mission failed. Defend the target. Defend the target.
เออ
Okay,
เป็นงานเหรอ พี่
move out. Move out.
JUS JUS เหรอ
แม่งปาแฟดดักอย่างเดียวเลยเว้ยพวกเคียเนี่ย
ไอ้ยาวสอง ไอ้ยาวเอาไอ้ยาวหมดเลยครับ
ท้ายยาวก็มาว่ะ
ไอ้ยาวเต็มเลย
โอ้ปืนโคตรเฮี้ยเลยระยะไกลอะตรงๆแม่งต้องป่าระยะไกลกับปืนเนี่ย
โอ้ไอ้ยาวสามตัวสี่ตัว
โอ้โห โอ้โห เป้ามันล็อกมั่ว มันยืนกันเกาะกลุ่มอะเป้ามั่วจัดเลย
Bomb planted.
โอ้โหยืนยิงไม่โดนเลย
Has been planted.
เออ
Mission failed.
อะไรเงี้ย
ยิงไม่โดนอ่ะไอ้ เหี้ย
Defend the target. The target. Let's do this.
ดักดิพี่ปลาดักที่แม่งมาว่ะแฟดมาอีกแล้วกูว่าแล้ว มาอยู่มาหมดเลยพี่
โอ้โห
อีกตัวนึงยิงให้หน่อยลูกหมดโอ้โห ล่าสุดเห็นสองตัวสองตัวเลยแหละอยู่ข้างในแล้วเข้าไปข้างแล้วพี่เข้าไปแล้วอยู่ในซ้ายแล้ว ซ้ายบนตัวหนึ่งนะ
Bomb has been planted.
ข้างบนตัวหนึ่งพี่ตายแล้วตายแล้วกู้เลย
Mission success. Destroy the targets. Okay, move out.
ผมว่ามันจะดันมา
Grenade! Fire in the hole! Smoking grenade! Grenade!
Smoking grenade.
อยู่กลางตัวนะครับนั่นแหละ
Mission success.
ปืนเหี้ยนี่ระยะไกล
Destroy the target.
ครับพี่เบาใช่ไหม
Let's do this.
ไม่โคตรเบาอ่ะ damage 18โอ้ ได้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  โอ้ยลูกหมดพี่ผัดกันหน่อยพี่ โอ้โหแตกเฉย อยู่หน้าบี นี่ยิงนานจังวะ
Mission success.
เฮ้ยโยกกันโคตรนานอ่ะ เออ
Match point.
เอาอีกดิ
Okay, move out, move out.
ยิงดักเลยยิงดักเลยยิงดักเลยอย่าไปปา จะเสียเหลี่ยมมัน โอ้โหโดนไฟอะกู
Smoking grenade.
ผมแป๊บนึงนะพี่ผมเจ็บอ่ะโลมากเลย ระวังหลังเข้านะหลังหมดแล้ว
โอ้โห อะไรวะ ไม่เข้าใจกับตัวเองเนี่ย
เฮ้ยซ้ายเข้าเราเฮีย
Mission failed.
ตามยันหลุมอะ
Target. Let's do this.
เข้าบีเลย เข้าเลยนะเข้าไปข้างในบีเลยอะ
ตอนนี้มันคงหลอนอยู่เอยาวผมว่านะ
ยังในบีนะมีอยู่เห็นไหม เข้าแล้วไม่หน้าบีเข้าแล้ว อยู่ในฐานตัวนึงใต้ฐานตัวนึงดูไว้ดูไว้ดูไว้เดี๋ยววางก่อนวางก่อน
Bomb has been planted.
เล่นกับมันเลย
โอ้โหในฐานเต็มเลยพี่บอย มันหลอกหลอดเลยเจ้
มาทางเชื่อมบีจริงด้วยเชื่อมบีเชื่อมบี เชื่อมบีครับเชื่อมบีเชื่อมบี เชื่อมบีตัวหนึ่งเชื่อมบีตัวหนึ่ง หน้าบีหน้าบี
โอ้โห
เชื่อมนั้นระวังเชื่อมนะ
ไม่ตายเจ็บแล้วพี่กล่องหน้าพี่อะ สวย
อยู่หน้าบีครับ
Mission success.
เอาดิวะเอาดิเอาดิ
เอาดิวะ
ปืนผม
แม่ง
มาแล้วจ้าจุกก